ครับสวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีไปยัง FC ท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องยูทูบเสี่ยเบียร์อุบลครับ เอ้า ลุยกันต่อครับหน้างานมั่งตอยุค่าครับพี่น้องหน้างานเหมา10,000 บาทครับ พอดีเป๊ะบ่ขาดบ่เกินครับพี่น้อง มีแต่เจ้าของหน้าสิจกให้ตืมมาสั่น <laughs> เอาหัวมวนกันไปโอ้เขาดีขนาดครับ โอ้ สิเล่นต่อบักไงครับพี่น้องต่อไงเติบครับ เล็กหน่อย ลี่ได้สองคนครับอยู่นี่ ต่อตัวนี้ จะทำการแสดงโดยเจ้า โอ้เจ้าน้ำเงินครับพี่น้อง เอาแบบโหดๆด้วยลูกพี่ ต่อไงเติบครับอยู่นี่คือลือบักไงเลยครับ โอ้เจ้าสีน้ำเงินครับพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นมี60เลยครับเพิ่นขาย60ออก ขาย60ออกมาออก88ครับ โอ้ซอออกหลายเติบครับพี่น้อง อย่าว่าอาจารย์ ต้องใส่ ทักษะเนี่ยจังหน่อยครับ ปาดแล้วปาดอีกครับ คันนี้มีแต่จูนปั๊มนะครับ จูนปั๊ม แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนท่อครับ ถ้าเปลี่ยนท่อก็น่าจะเสียง โอ้ ดังแฮงกว่านี้อยู่ เสียงจาดกว่านี้อยู่ครับ อันนี้รถแฮงแต่ท่อบ่ดังครับพี่น้อง โอ้ย บ่เป็นตาฟังเนาะ <laughs> ผู้เคยฟังรถปาดปาดปาดนี่ โอ้ย คือเงียบแท้เพิ่นว่า เจ้าของนานี่บ่ค่อยมักปานใด ต้องให้ท่อดังๆ จักหน่อยครับพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งมันแฮงนะครับ โอ้ คันนี้มันพอเดือนนะครับ รับจบคือกันเพิ่นว่าถ้าราคาฮอดครับ อันนี้เวทม่วงครับ ดึงมาซอยงานครับ งานแนวนี้เฮ็ดผู้เดียวบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง โอ้ สิต่อรถครับ ต้องหาผู้อื่นมาหารนำ <laughs> เอ้า นะครับ เจ้าบ่เหงาพี่น้อง ตำกกไม้ครับ มีหมู่มาตำซอยนำมันจั่งไวครับ บ่คืองานไฮ่นา งานอันนี้เฮาครับ เอ้า โอ้ ล่วงเลยเด้บาดพี่น้อง โอ้ โอ้ เกือบไปครับ น้ำหนักดีๆ ครับ รถรุ่นนี้ เป็นรถที่หนักนะครับ เอ้า โอ้ย ฮองฐานใหม่จักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าใกล้ความจริงแล้วล่ะ ยาวครับ ต่อตัวนี้ก็อึงคือกันครับพี่น้อง คำว่าอึงเป็นจั่งใดครับ หยาบนะครับ หยาบมากนะครับ ต้องสองคันหรือเปล่านะครับ สงสัยต้องสองคันละครับ อ้าว มาไงเห็นอ้อบานนี้ โอ้หน้างานนี่ต้องงัดซอยกันครับพี่น้องคันเดียวบ่ไหวครับหน้างานแนวนี้ต่อใหญ่แห้งครับ โอ้สองเผาครับ คล่องแคล่วสะดวกสบายนะครับ โอ้ลวง ยาวลูกพี่ สุดจัดครับ อ้าวออกได้บ่เนาะบานนี้ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งคันเปลี่ยนท่อก็บ่เปลี่ยนท่อนะครับ ต่างกันหลายนะครับ จูนปั๊มคือกันอยู่แต่ว่า คันหนึ่งเปลี่ยนข้อท่อใหม่ครับคันหนึ่งบ่ได้เปลี่ยนครับโอ้ ในกันงัดตีคือกันครับโอ้ นั่นคันนั้นจอบแต่สิดับครับ คันนี้นี่บ่มีดับเลยครับ เอาเบิ่งลูกพี่ ระดับอาจารย์ไงเฮา เอา แมคโครบ่ได้เกิดก็ย้อนนี่ละ เอ้ย ห้องฐานใหม่ครับ แมคโครบ่ได้เกิดครับแบบนี้ <laughs> เอาเบิ่ง เอา ลงมาปรึกษากันจักหน่อยครับพี่น้อง เอา เอาต่อครับบาดนี้ เอา น้องก็ลงลูกพี่